ติดเชื้อโบทูลิซึมหลังกินซอสนาโชชีส คุณแม่ลูกสามชาวแคลิฟอร์เนียกลายเป็นอัมพาตจากโรคโบทูลิซึมหลังรับประทานซอสนาโชชีสที่ปนเปื้อน ลาวิเนีย เคลลี่วัย 33 ปี เป็นหนึ่งในเหยื่อ 5 รายที่ติดเชื้อโบทูลิซึม หลังทานอาหารจาก Valley Oak Food and Gas ใน SACRAMENTO อาหารที่ปนเปื้อนโบทูลิซึมเกิดขึ้นจากอาหารที่ถูกปรุงหรือถูกเก็บอย่างไม่ถูกวิธี สปอร์ของโบทูลิซึมมีอยู่ในสิ่งแวดล้อม และในกรณีที่ไม่มีออกซิเจน มันก็จะเจริญเติบโตเป็นแบคทีเรียที่มีพิษ พิษโบทูลินัมเป็นพิษที่ร้ายแรงมากที่สุดชนิดหนึ่ง อาการของโรคมักจะเกิดขึ้นภายใน 12-36 ชั่วโมง หลังผู้ป่วยสัมผัสกับเชื้อ ผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ ตาพร่า และพูดไม่ชัด สารพิษจะมีผลต่อระบบประสาท ทำให้ผู้ป่วยเป็นอัมพาต อาเจียน หรือท้องร่วง และทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง เหยื่อรายนี้ได้รับประทานซอสที่ปนเปื้อนตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน และเธอได้เข้ารับการรักษาในวันรุ่งขึ้น ขณะนี้เธอยังคงพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่เผยว่ายังมีกรณีที่อาจจะเกี่ยวข้องกับซอสดังกล่าวอีก 4 ราย ส่งผลให้จำนวนผู้ที่ได้รับผลกระทบรวมเป็น 9 ราย ครอบครัวของเหยื่อรายนี้ได้ยื่นฟ้องสถานีบริการน้ำมันจากการกระทำโดยประมาท